คุยอันเรื่องเฮือนน้องน้ำฝนนะทางผู้ใหญ่เพิ่นน่ะตกลงอยู่
โดย
เพิ่นตกลงให้เฮ็ดแล้วบัดนี้ทางพ่อสร้างนี่แบบสิสะดวกแบบ ทางนี้แล้วก่อนจังสิไปหรือว่าสิแบ่งกันเลยบ่
โอ้ธรรมดาก็
ก้อนคือกัน โดยก็ขึ้นสองก้อน โดยบ่ได้ว่าเอาขึ้นหน่อยขึ้นหลาย ก็ขึ้นสองก้อน คันห้าเสียสามก้อนมันหาขี้ดินยาก
หาดินนะ
โดย
จะสูงพอ
พอดีแหละพี่เพื่อเฮาเทพื้นขึ้นมันก็ขึ้นพี่เนาะประมาณนั้นแอวมันนี่ที่เคยเฮ็ดมาก็สิประมาณอยู่ประมาณ50เซนเนาะ ตามที่เคยเอาขึ้นนะเพาะเบิ่งดู สบายดีสบายดีพี่น้อง FC เบิร์สุขุสุคนเนาะพ่อกันที่แล้วกับซองสาวบุญมาบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยเอาพ่อกันตอนนี้เนาะสาวบุญสิเข้าไป อัปเดตเบิ่งทางเฮือนน้องแตวอีกก้อนพี่น้องเอ้ย ถือว่าไวพอสมควรอยู่ได้ ฮะมื้อนี้ทางสาวบุญก็ได้คุยกับทางพ่อสร้าง เรื่องเฮือนน้องน้ำฝนนํพี่น้องเอ้ยว่าทางพ่อสร้างเพิ่นน่ะเอา5,000ว่าซั่น ทางผู้ใหญ่เพิ่นก็ว่าตกลงให้เฮ็ดเนาะ เดี๋ยวเราสิไปถามทั้งพ่อสร้างว่าพ่อสร้างนี่สิสะดวกไปเฮ็ดบ่หรือว่าสิสะดวกไปลงมือวันใด หรือว่าเพิ่นสิให้แล้วทั้งเฮือนน้องแตวก่อนบ่เพิ่นจังสิไปลงมือทั้งนั้นเนาะเดี๋ยวเราสิเข้าไปถามพ่อสร้างพร้อมกันพี่น้องเอ้ยก่อนอื่นสบุญก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ หรือว่าทาง FC ทุกคนที่คอยให้กำลังใจเสมอมา อ่ะพี่น้องเปิดภาพมาบัดนี้ ไวเติบได้โอ้ โอ้ตัวเปิดจงไว้แบบนี้เลยแบบนี้ ถือว่าไวได้เพิ่นก็ได้ โอ้ ที่สุดเลยเด้ เป็นจังได้ <laughs> คือเฮ็ดสีลอยๆแท้ <laughs> เหลือก้อนสุดท้ายแถวสุดท้ายบ่บัดนี้ คอยเฮ็ดคอยไปเนาะ ก่อสองก้อนขึ้น มันก็นี่ก็ตามเพียกมันก็ได้ ไว้เติบเอ๊ะนี่เรือบ่ลาย เรือเท่านี้ เรือก้อนเดียวแถวเดียวกับทางนี้ เพิ่นกะหลังจากเพิ่นเทคานแล้วก็แม่นหาขี้ดินมาเข้ามันก็มีคนเอาขี้ดินมาขายอยู่บ่
ลมเขาปรึกษาเขาอยู่ตัวว่ารถจกรถหยังก็คือนั่นสมอ
มีบ่ เมื่อนั้นเฮามาแต่ทางโดงเห็นอยู่คือเห็นมีรถแก่ดินทางเทิง
โอ้
เฮาเห็นมื้อนะ
โอ้มันติดต่อตัวนั้นได้สบาย สบายแน่
เพราะว่าหลังจากเทคานแล้วนี่ก็มันต้องได้เอาดินเข้าแล้วจึงได้มา
เออภาษา
ตัดเนาะ
เทคันเลย
มันจังสิได้แล้วเนาะ
จากแล้วลมกันเบิ่งคันมีผู้หับหรือก็เอา
โอ้แต่เรื่องแต่สิมีแล้วบ่ได้จังใดมันน่าสิมีอยู่ก็ได้เพราะว่าทางทีมงานเพิ่นก็หลายคนอยู่ ฮะ อืม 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 ไวอยู่ได้แล้วก็ก่อท่อมือนี่เนาะ ถือว่าไวอยู่ อันผู้สร้าง ที่เฮาคุยอันเรื่องเฮือนน้องน้ำฝนน่ะทางผู้ใหญ่เพิ่นน่ะตกลงอยู่
โดย
เพิ่นตกลงให้เฮ็ดแล้วบัดนี้ทางผู้สร้างนี่แบบสิสะดวกแบบ ทางนี้แล้วก่อนจักสิไปหรือว่าสิแบ่งกันเลยบ่
โอ้ธรรมดาก็แบ่งเลยโลดแหละ
โอ
มาเบิ่งก็แบ่งเพราะว่า
้ มันจังสิได้
จักหน่อยนี่เนาะมันเขาตัวนี้แล้ว เขาสิประสานเหล็กเข้าไปเนาะเขาสิมัดโค้งเข้าไปเลยมื้อนี้บางเทื่อสิเป็นมื้อเช้าเด้อมื้อนี้เด้อคันสิเว้าก็เลย
โอ้ เบ โดยแบบว่าลงมือเลยก็ดีจังสิได้ไวเนาะ
คือว่า แม่นก็ว่าเพราะว่าตัวนี้สิถามเขาเจ้าสิแบ่งไปสองคน
แบบว่าแบ่งกัน โอ
สามคนป้าอยู่นี่หั้นนะเออ
้ ตกลงเฮ็ดเนาะ
เพราะว่าสิไปขุดแล้วเทกันเปื้อนไว้
โดย อัน
จ้ะ เพราะว่าหน้าดินมันก็เพียงแล้วตัวนี้
เดี๋ยว
จ้ะ
ไปสายยางไปเบิ่งจังหน่อยปะ
จ้ะ
ยางไปเบิ่งกันจังหน่อย อันมีแต่นี่นะก็ เลย แล้วก็
ทานนี้ลงบ่
เอาก้อขึ้นสองก้อนคือกัน โดยก็ขึ้นสองก้อน โดยบ่ได้ว่าเอาขึ้นหน่อยขึ้นลาย ก็ขึ้นสองก้อน
โดย
คันห้าเสียสามก้อนมันหาขี้ดินยาก
ยังหาดินยากอันนี้คือนี่ก็จะสูงโพดแหละยังหาดินยาก
โดย คันสิก้อนเดียวมันก็สิต่ำ
แม่น
สองก้อนเนี่ยสามที่ค้านใส่แบบนี้นะ
โดย
เพราะว่าที่ผู้ใหญ่เพิ่นอยากให้ใส่เลยนี่อยากให้มาเฮ็ดเลยนี่เพราะว่า
โดย
ทางเพิ่นนี่สิหา ขี้ดินมาเขาสินะ
โดย
เฉพาะทางเฮือนน้องฝนเนาะทางเฮือนน้องฝนนี่
โดย
เพิ่นสิก่อแล้วเพิ่นสิเอาขี้ดินมาใส่
โดย
นี่ได้เนาะคันสมมุติสองก้อนขึ้นอันเพิ่นว่าเพิ่น
เดี๋ยวไปเอาแมทมา
มีขี้ดินมองนี้ล่ะ โดยลองเอาแมทมากันก็ได้โดย แม่น โดย สิก่อขึ้นประมาณสองก้อน แล้วก็เทคาน คือกันนั่นแหละก็สิประมาณนั้นแม่นบ่ ตัวนั้นก็สิประมาณหลังคานบ่
แม่นหลังคา
โดย พอดีแหละพี่เพื่อเฮาเทพื้นขึ้นมันก็ขึ้นพี่เนาะ
แม่น
ประมาณนั้นแอวมันนี่ที่เคยเฮ็ดมาก็สิประมาณอยู่ประมาณ50 เซนเนาะ ตามที่เคยเอาขึ้นนะเพาะเบิ่งดู นั่นนะวะ
แม่นบ่เห็นบ่
แม่นใช่
อันนี้ นี่ดิมือจะจับ
บ่นี่บ่
แม่น
โอ้นี่แหละก็สิประมาณนี้
โดย
พอดีงามเอาขึ้นสูง
สิได้ลงเทกันเปื้อนให้เลยพอเลย
โดย เดี๋ยวมื้ออื่นเฮามาแหละจังมาลงมือเฮ็ดแล้วเฮาสิได้ว่าให้เอาขึ้นซำใดนะ
เลย
เพราะว่า เอาตามที่ผู้ใหญ่เพิ่นบอกมา
เลย
แล้วก็ เทหัดไปแล้วก็มีแต่ มามื้ออื่นแบ่งกันมาเนาะพ่อ
โดยแหนแบ่งกันมา
แบ่งกันมา โดยทางพุ่นแน่ทางพุ่นก็
เพราะว่าบางเทื่อเบิดมื้อนี้เนาะเบิดเวียกมื้อนี้มันบ่เอาแบ่งบัดนี้ฮุบมาเลย พอมันสิแล้วแล้ว มาก็มีที่สิลานเล็ก มาเล็กและเล็กมาเล็กแล้วเข้าแบบเทไว้มื้อนี้หั้นนะแผนการนะจังไดก็อยากให้
ผู้หนึ่งก็มัดเล็กไว้ก่อน
เพราะว่าเล็กมันมีเบิดเลยเด้
โอ
เบิดชุบช่องก้อน้นี่เขาเจ้าก็พักเลยก็ แล่นเล็กเลยก็เข้าแบบเลย
โอ้
แล้วก็คือว่าจบ นี่ในก็สู่ชนเราอยากให้มัน
มีแต่รอถ้าเพิ่นเอาขี้ดินเข้ามาเนาะ
แม่นแล้วก็มาเฮ็ดตัวนี้ต่อ
แม่นเพิ่นเทเพิ่นเอาขี้ดินมาเข้าแล้วก็เทไอ้ก็อิหยัง
มันเบิดได้เวียกโดย
เทคานลอย
โดยแล้วก็
ตัดแล้วก็จังจ่ายเงิน
ไปปิดทางหน้าโดย
โดยถือว่าจบขั้นตอนแล้วก็ได้รับเงิน <laughs> คันขี้ดินมาไวใครอยู่เนาะพ่อเนาะมันสิได้เงินไวเนาะ
เจ้า เออ <laughs>
<laughs> โดยมีแต่คันเพิ่นมีก็มีแต่ค้นคว้าหาขี้ดิน
เจ้า ได้แล้ว โดย
หากตัวนี้นะเฮาให้หาค้นคว้าไว้แล้วตัวนี้นะ แต่ว่าทางพุ่นนะทางเพิ่นก็อาจสิมีอยู่ แต่ว่าทางเฮานี่คัน
บ่แม่นบ่สมมุติว่าเอามาเลยสมมุติทีมงานที่ว่าติดต่อมาได้แหละเอาเข้ามาบ่เดียวก็บ่ได้บ่
ก็ มันคือเฮือนน้องแตวนี่ถ้าว่ามีงบก็เอาเข้าได้
อ๋อ
โอ้แต่คือทางเพราะว่าทางนั้นมันก็แบบว่า
โดย
ทางเฮาน่ะถ้าเฮาจ่ายค่าสร้างเจ้าเบิดแล้วทางเฮาน่ะงบบ่มีงบเฮาของน้องแตวนี่น่ะ เป็นผู้ใหญ่ผู้เดียวกัน
โดย
ออกค่าสร้างผู้นั่นกับผู้นี้นะ
โดย
เป็นผู้เดียวกันแล้วหลังจากเฮา จ่ายค่าสร้างน้องแตวแล้วที่เจ้าปิดฝาทั้งหน้าแล้วเนาะเทคานลอยแล้วก็
โดย
ถือว่าเฮาจ่ายค่าสร้างเจ้า ก็เป็นผู้ใหญ่ผู้เดียวกันกับผู้นี้ แล้วก็มีแต่ให้เจ้ามาตัวนี้ ก็แล้วก็มีแต่เอาดินมาเข้าก็ปิด ก็รับเงิน โดยตามนั้นเด้อพ่อเด้อโดยให้ทางพ่อเพิ่นมา
เจ้าขอบใจเด้อ
คุยเวียกเบิ่งทางนี้พี่น้องเอ้ยทางเฮาก็ได้ ทางเฮือนน้องน้ำฝน
หาหลายคนหาม
แล้วล่ะบ่
แล้วเลย
คือบ่หามมาซะ
<laughs>
สบายดี
ต้องมีหลายคนหามหนัก สบายดีเด้อ
สบายดีเด้อ อันหามมาพี้แล้วมันจั่งสิได้นั่ง โทรศัพท์ไผซะนะ สบายดีเด้อ โทรศัพท์บ่าวตุ้นบ่
หา เนี่ยเที่ยวนี้พิเศษ
อันหาแน่เพิ่นหามตั้งมาพี้นำกันแน่ สบายดีเด้อเบิดทุกคนเด้อ โดย สบายดี โดย หามซอยแน่เพิ่นว่ามันพอได้นั่งแล้วมันเตียงน้อยเลย เราแล้วแหละเราว่า หามผู้เดียวบ่ได้เราว่า <laughs> เอ้ย ของเจ้าบ่ เจ้าบ่อยากเอาบ่
บ่ บ่เป็นหยัง เอาไปค่อยปั้น
ก่อนหามมาได้จั่งปัด เอาคือบ่ตัดออกส้นมันนี่ล่ะ บ่ได้จั่งตัดหามไว้ก่อน หาแน่เด้อว่ายาวเด้อ ผู้เดียวมันบ่ได้ได้แล้วว่ะ บ่มีได้ บ่มีได้แล้วตะปูนะ ทองใสตอกคักบ่คัก
โอ้ หนักเด้นี่
หนักได๋ ก่อน ถ้าเอาตุนมาก่อน
ยังพิเศษตีนักขนาด มีแต่ไม้ใส่
หนึ่ง สอง สาม
เฮ็ด เอ้า ทองใสได้บ่ โอ้โห
ไปดึงไว้นี่
<laughs> ไปดึงไว้วะ อ่านบักใหญ่บาดนี้
ได้นะ คือบ่คู่กันสิ
บ่ มัน หันแล้ว มันจั่งคัก หาไม้ฮองเลยเนาะ โอ้ ต่อกันบ่ ต่อทางหลังบ่
นี่ต่อนี่เลย
ต่อหั่นน่ะ แล้วแต่บ่อนใดก็ได้
มา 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 มา
ต่อกันนะเฮ้ย
ต่อกัน ต่อกันนี่หาไม้ฮองเอา พอดีเลยเด้
เอาลงอีก ลงอีก
หัน บ่อนนั่งกินข้าวกินน้ำ
มีเงินก็ซื้อสาดไปแล้วผืนหนึ่งเด้อ
<laughs> พอได้ฮองนั่งติ
ไปยังมีเงิน มีเงินน่ะนะบ่นั่ง
อ่าน เฮาชูดไปโพดแหละ กายหมู่เลย ทองใสเอ้ยพี่
ได้แล้ว ได้แล้ว
ห่าน กว้างปานหยังบาดนี้
เปลี่ยนมาเราก็เนาะ
โอ้ หาปัดออกว่านี่
รับประกัน
รับประกันอยู่บ่ รับประกันเกาะก้นอยู่บ่
ไปแนว
ข่อยบ่มีสาดมาปูมื้อหน้าพุ้นแหละ ຖືກກິນຫຍັງก็นี่ คือสีถึกๆ กิน
ຫົວໃຈໃນກະເປົາ.
ໂອ້ ເຮັດຫຍັງຝົນນັ້ນນະລະ?
ເອົາຖ້ວຍໃຫ້.
ໂອ້ ຖ້ວຍໃຫ້ເພິ່ນ ຄືບໍ່ຕັ້ງໄວ້ທາງເທິງພີ້ລະ ຖ້ວຍບ່ວງ ມັນບໍ່ມີເຮືອນຄົວເນາະ. ອ່ະ ບາດນີ້ມາຕໍ່ທາງນ້ອງນ້ຳຝົນ ເຮົາກໍໄດ້ໄປຄຸຍກັບທາງຊ່າງ ວ່າຍັງໄດ້ຫຍັງຫັ້ນນະ?
ພໍດີມີເມັດຜັກ ທາງບໍ່ຕູນເພິ່ນຊື້ມາຝາກໃຫ້.
ໂອ້ ຜັກກາດຂຽວ.
ໂດຍ.
ຜັກກາດຄັ້ນສົ້ມແຊບ ມີຫຍັງແດ່ເພິ່ນຊື້ມາຝາກ?
ກໍມີຜັກຊີລາວ.
ໂອ້ ຜັກຊີລາວ.
ໂດຍ ແລ້ວກໍມີອັນນີ້ ຜັກກວາງຕຸ້ງ.
ຜັກກວາງຕຸ້ງ.
ໂດຍ.
ໂອ້
ແລ້ວກໍມີມະເຂືອ.
ມະເຂືອ.
ໂດຍ.
ພໍດີຜູ້ປູກໂພນຜູ້ບໍ່ແລ.
ໂດຍ.
ເຈີນໂພນເນາະ ປູກຜັກຫວ່ານຫຍັງ. ຫວ່ານນະບໍ່ຜັກຊີ?
ໂດຍ ຫວ່ານ.
ຕົວນີ້ບໍ່?
ໂດຍ. ຕົວນີ້ກະແຕ່ວ່າຊິຫວ່ານບໍ່ທັນ ເພາະວ່າ
ໂອ້ ມັນຫຍັງກໍມີແຕ່ແນວຫວ່ານເນາະ.
ໂດຍ.
ແຕກງອກບໍ່ໄດ້ເດ້ຜູ້. ອອກແລ້ວບໍ່ຂອງຜັກບົວອອກຢູ່ບໍ່ແຕ່ອັນນະ? ຍ່າງເບິ່ງພີ່ດູຫາຂ້າວໜຶ່ງ. ນີ້ງາມເດ້ນີ້. ງາມເດ້. ເອົາ ນັ່ງລົງຈັກໜ່ອຍ. ງາມເດ້.
ພໍດີ
ຮະ?
ຫົດນ້ຳແພັບ.
ຮະ?
ຫົດນ້ຳແພັບ ຖ້າບໍ່ຫົດນ້ຳແພັບ ມັນມົດມາກິນໝົດ ເບິດເລີຍ ຍອດມັນ. ໃສ່ນ້ຳແພັບ.
ໂອ້ ດີແລ້ວແຫຼະ ແຕກງອກແຕກງາເນາະ. ພີ້ ຕົວນີ້ກໍຕິດຢູ່ເດ້ນີ້ ຈະໄດ້ກໍໄດ້ກິນນີ້ ດຸ ມັນຫຍັງກໍໄດ້ກິນ. ເອົາ ຫັນໜ້າມາຈັກດີນີ້. ແມ່ຊິບອກເນາະ ມື້ອື່ນນີ້ ທາງຊ່າງເພິ່ນວ່າ ເພິ່ນຊິມາລົງມືທາງເຮືອນເຈົ້າ ຖ້າພຸ້ນແຫຼະ ຊ່ວງແມ່ມາພຸ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ.
ຈັ່ງຊິໃຫ້ເພິ່ນເຮັດ. ຖ້າມີໝາກຖົ່ວໝາກເທຍກໍເອົາມາໄວ້ ຕຳສູ່ເພິ່ນກິນ.
ໂດຍ.
ລ້ຽງເຂົ້າກໍລ້ຽງຕອນທ່ຽງຫັ້ນແຫຼະ. ລ້ຽງຄາບໜຶ່ງ ແມ່ເຮັດຢູ່ໃສກໍລ້ຽງເຂົ້າຄາບໜຶ່ງ. ມີແຕ່ກິນ ເພິ່ນຕາມທີ່ແມ່ເຄີຍເຮັດຊ່າງມານີ້ແຫຼະ ໃຫ້ເພິ່ນມາເຮັດຕໍ່ ໃຫ້ເພິ່ນຊິແບ່ງກັນມາ ເພິ່ນວ່າ ເພິ່ນຊິແບ່ງກັນມາທາງເຮືອນເຈົ້ານຳ.
ໂດຍ.
ແບ່ງກັນມາເຮັດ ຢ້ານລູກວ່າ ເອີ ເຮືອນເຮົາຄືບໍ່ເຫັນມາກໍ່ເນາະ.
ไคแน่แล้วเจ็บหัวนะ
โดย ก็กินຢາໄປແລ້ວກໍໄຄແນ່.
เออไคแน่แล้ว
โดย
พักผ่อนหลายๆ มันแบบกลางคืนก็นอนแต่เว็นเอา อย่านอนเดิก นอนเดิกหลายก็บ่ดี เจ็บหัว แล้วช่วงนี้มีแต่คนบ่ค่อยสบายเด้ เจ็บเก้ามาหัว น้องเพิ่นก็ดุได้ ປູກຖົ່ວເບິດ ถือว่าดุอยู่ ดุพอสมควร ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินแน่นอนล่ะเนาะ ไปย่างไปทางຮົ່ມบ่ลูก ไป ย่างไปก่อนพี่น้องเอ้ย ทางน้องเพิ่นนี่ดุได้ ทั้งผัวทั้งเมีย ຊ່ອຍກັນເຮັດ ຊ່ອຍກັນຫາ ມັນຈັ່ງຊິໄດ້ກິນ. ປູກເຊົ້ານີ້ບໍ່ນີ້ນະ?
ໂດຍ.
ໂອ້ ປູກເຊົ້ານີ້ ປູກເຊົ້ານີ້ ເຈົ້າວ່າປູກ?
ໂດຍ.
ເຄີຍປູກບໍ່ໝາກແຕງ? ອັນນັ້ນ
ເຄີຍປູກ.
ເຄີຍປູກຢູ່.
ໂດຍ. ປູກທຸກປີ.
ປູກທຸກປີ.
ໂດຍ. ປູກຊ່ວງນີ້ແລ້ວກໍປູກທຸກປີ.
ໝາກຂາວຫຼືໝາກຂຽວນີ້?
ອັນນີ້ໝາກຂຽວ.
ໝາກຂີ້ໜູບໍ່? ໝາກນ້ອຍບໍ່?
ໂດຍ.
ເອີ ເຮັດເປັນຂາວໆນ້ອຍໆນະ.
ແມ່ນ. ປີກາຍນີ້ກໍປູກຢູ່ ແຕ່ປູກປະມານ 11 ແຖວນີ້ແຫຼະ ປີກາຍ.
ເອີ ເຮັດເປັນຂຸມຊີ້ບໍ່ ຫຼືວ່າເຮັດເປັນຄູ?
ບໍ່ໄດ້ເຮັດເປັນຂຸມ ແບບເຮັດເປັນແຖວ ແບບຂຸດໄປອັນນັ້ນເລີຍ. ແຕ່ວ່າອັນນີ້ມັນແບບ ດິນມັນແບບ ຢ້ານມັນບໍ່ຢູ່ນ້ຳ ເພາະວ່າມັນເປັນດິນຊາຍແດ່. ມັນ ຖ້າວ່າເຮັດຢູ່ໄຮ່ນາ ເຮົາຊິຂຸດເປັນອັນນັ້ນເລີຍ.
ເປັນຄອງເລີຍ.
ໂດຍ. ແຕ່ວ່ານີ້ມັນບໍ່ສະເໝີກັນ ກໍເລີຍເຮັດເປັນຂຸມເອົາ.
ປູກ ພໍປູກຢູ່ດອກ ເພາະວ່ານ້ຳເຮົາກໍມີແລ້ວ.
ໂດຍ.
ມັນສະບາຍ. ມື້ເຊົ້າລາກສາຍມາສີດໃສ່ໂລດ.
ໂດຍ.
ມື້ເຊົ້າ ເປັນມື້ເຊົ້າແລ້ວມາສີດໃສ່. ພຸ້ນແຫຼະ ມື້ອື່ນພຸ້ນແຫຼະແມ່ມາ ທາງຊ່າງເພິ່ນຊິມາລົງມື ແລ້ວກະ ຫຼືວ່າຊ່ວງແລງໃຫ້ທ້ອງໃສຫາເຄ່ຍຂີ້ດິນບ່ອນໃດມັນສູງ ມັນຫຍັງເຮັດໃຫ້ມັນສະເໝີກໍໄດ້.
ໂດຍ.
ໃຫ້ເພິ່ນມາກໍ່ໄວ້ກ່ອນ. ເປັນໄດກໍບໍ່ດົນດອກ ເຮືອນເຈົ້າກໍໄດ້. ໃຄດອກ ມີຫ້ອງນ້ຳໃຊ້ໄດ້ ສະດວກສະບາຍ. ສະດວກສະບາຍ. ມື້ນີ້ບໍ່ເຫັນພໍ່ເຖົ້າ ມື້ນີ້ລາວມາແຕ່ຕອນໜຶ່ງນະ ມາຕອນໜຶ່ງແລ້ວກໍເອີ້ນລາວກິນເຂົ້າ ກິນແລ້ວລາວວ່າ.
ມື້ເຊົ້ານີ້ລາວກໍໄປກິນເຂົ້າຢູ່ ອັນນັ້ນ ເພິ່ນກໍໄປກິນເຂົ້າຢູ່ເຮືອນທາງສາວແຕວເພິ່ນ.
ມື້ເຊົ້ານີ້ບໍ່?
ເພິ່ນກໍມາແຕ່ເຮືອນ ແລ້ວເພິ່ນເຫັນອັນພວກແບບຊ່າງເພິ່ນມາຕອນເຊົ້າ ເພິ່ນມາກິນເຂົ້າຢູ່ພີ້.
ຊ່າງມາກິນເຂົ້າຢູ່ພີ້.
ໂດຍ ເຊົ້ານີ້ເຫັນຢູ່ ຊ່າງເພິ່ນມາກິນເຂົ້າຢູ່ເຮືອນທາງສາວແຕວ ກໍເລີຍເພິ່ນເຂົ້າໄປກິນນຳ. ກໍບອກຢູ່ວ່າ ບອກວ່າຊິທອດໄຂ່ໃຫ້ກິນ ເພິ່ນວ່າບໍ່ຢາກ ບໍ່ຢາກທອດໄຂ່ ໄປກິນນຳໝູ່.
ລາວຢາກກິນຢູ່ໃສລາວກໍກິນ ລາວກິນບໍ່ຫຼາຍດອກ ກິນພໍເປັນຮີດເປັນຄອງ.
ໂດຍ.
ຜູ້ເຖົ້າກິນນຳໝູ່ນຳພວກໄປຊື່ໆ. ອັນນີ້ມີແຕ່ແມ່ບອກເຈົ້າຫັ້ນແຫຼະ ກະກຽມໄວ້ ດຽວເພິ່ນຊິມາລົງມືມື້ອື່ນ ມີແຕ່ເຮົາເຄຍ ເປັນແຮ່ເປັນຫຍັງ ມັນເຈີນນະ ຕື່ນມາເຊົ້າມາ ຄັນເຮົາບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງກໍເອົາສຽມສ່ວນໄປຕ້ອມໄວ້.
ໂດຍ.
ຖ້າເຮົາບໍ່ສ່ວນແຫຼະ ທາງຊ່າງເພິ່ນ ເພິ່ນຊິບໍ່ສ່ວນໃດ ເພິ່ນຊິເອົາແຕ່ທາງເທິງ ເພິ່ນຊິບໍ່ປະຢັດໃຫ້ເຮົາ. ເຮົາເປັນເຈົ້າຂອງນີ້ ຖືວ່າເຈົ້າກໍເປັນເຈົ້າຂອງຜູ້ໜຶ່ງ ແລະເຮົາປະຢັດຊ່ອຍຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນ ເຮົາຕ້ອມເຂົ້າມ້ຽນໃຫ້ມັນເອົາສະບາຍວ່າຊັ້ນຊະ. ໄດ້ລະເດີ.
ໂດຍ. ດຽວຕອນແລງຊິສ່ວນ.
ສ່ວນໄວ້.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າຊ່າງນີ້ເພິ່ນຊິໂຄມເອົາ ເພິ່ນຊິໂຄມຂຶ້ນເອົາໄດ໋ ເພິ່ນໂຄມຂຶ້ນເອົາ ເພິ່ນຊິບໍ່ປະຢັດໃຫ້ເຮົາ.
ໂດຍ.
ສາພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີຫຍັງກະ ມື້ນີ້ກໍຊິຂໍໂຕກ່ອນ ເຮົາກໍໄດ້ຊິຂໍໂຕລາພາຈາກກ່ອນ. ດຽວມື້ອື່ນພຸ້ນແຫຼະຈັ່ງມາໃໝ່. ຈັ່ງໃດກໍຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຕິດຕາມໃຫ້ກຳລັງໃຈຄືເກົ່າເດີພີ່ນ້ອງເດີ ໃຫ້ກຳລັງໃຈນ້ອງນ້ຳຝົນທອງໃສແດ່ພຸ້ນ ນ້ອງທອງໃສກະຖົມຢູ່ພຸ້ນ ລາວບໍ່ໄດ້ຈົ່ມເມື່ອຍຈົ່ມຫຍັງບໍ່?
ບໍ່ ຈົ່ມແຕ່ເປັນຫວັດ.
ຈົ່ມເປັນຫວັດ.
ໂດຍ.
ຄົນເປັນຫວັດທຸກຄົນເດ້ຊຸມື້ນີ້ ກໍພາກັນດູແລສຸຂະພາບຫັ້ນແຫຼະ. ນະ ດຽວແມ່ຂໍຕົວກ່ອນ ຈັ່ງໃດດຽວຈັ່ງພໍ້ກັນເດີ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ. ໂອເຄ ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຄລິບນີ້ສາວບຸນກໍຊິຂໍຕົວລາພາຈາກພີ່ຈາກນ້ອງໄປກ່ອນ. ໂອ້ ຄືບໍ່ເອົານ້ຳຫົດແດ່ອັນນີ້ ເຂົາໃຫ້ສີດນ້ຳຈະໄດ້ເຕົານີ້. ລອງສີດໃສ່ເບິ່ງ ແມ່ເຫັນເຂົາເຮັດນີ້. ວ້າເດີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ພໍ້ກັນໃນຄລິບໜ້າ ຄລິບນີ້ຂອບຄຸນຂອບຄຸນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງມາຊົມເນາະ. ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ ສຳບາຍດີ.